สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์ ปิดทางรีเทิร์น ฟันธงได้เลย พลังประชารัฐเป็นพรรคต่ำร้อยชัวร์ จรวดที่บึมทางโน้น สะดุ้งถึงคนทางนี้ สงครามรัสเซียยูเครน รบกันไม่หยุด ลามถึงการแซงชั่นทางเศรษฐกิจที่สหรัฐเป็นหัวโจกนำทีมบีบ รวมตัวพันธมิตร บอยคอตไม่ซื้อน้ำมันจากรัสเซีย ขณะที่รัฐมนตรีลูกหาบวลาดิเมียร์ปูติน สวนกลับไม่ยี่หระ ขู่ให้ระวังน้ำมันดิบโลกจะทะยานไปถึง 300 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล คนไทยอาจได้ใช้น้ำมันลิตรละ100 บาทในไม่ช้า สถานการณ์สุดอั้น อาการแบบที่ท่านผู้นำอย่างบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ขอร้องประชาชนงดใช้รถยนต์ส่วนตัว เปลี่ยนไปใช้รถขนส่งสาธารณะ แทนแผนรับมือวิกฤตน้ำมันแพง แบบสุกเอาเผากินเฉพาะหน้า เพราะจนปัญญาสารพัดปัญหารุมเร้า วิกฤตซ้อนวิกฤต มหาวิกฤตเศรษฐกิจจากสงครามโลก กดทับสงครามโลก มันเกินมือสุดแขน นายกทหารอาชีพจริงๆ ต้องยอมรับโดยดุษฎี ประชาชนคงคาดหวังอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ แต่แนวโน้มก็ยังเห็นความพยายามลากอำนาจต่อ ผู้นำจดจ่อกับการแก้โจทย์สมการทางการเมือง เรื่องเสียงหนุนในสภา กู้องค์ประชุมที่ล่มแล้วล่มอีกไม่เหลือสภาพ เสียงข้างมาก แบบที่เห็นลิเกวิกเก่า ละครน้ำเน่าฉายซ้ำ ฉากตบจูบ พี่ใหญ่ลงมือผัดกุ้งกระเทียม เลี้ยงพี่รองน้องเล็ก โชว์สายสัมพันธ์ลุงสามปอ ต่อเนื่องกับนัดดินเนอร์ กับพรรคแกนนำพรรคร่วมรัฐบาล ย้ำสถานะเพื่อนกินแต่มันน่าเบื่อซะแล้ว อะไรจะชัดไปกว่าพฤติการหักดิบ หักเหลี่ยม ชิงปาดหน้าเค้ก แย่งกันเคลมหัวคิวสัมปทานรถไฟฟ้า หักหน้าชิงเก้าอี้ประธานคณะกรรมาธิการ แก้กฎหมายลูก ยึดหัวโต๊ะคุมคิวแก้กติกาเลือกตั้ง ไม่สนตั๋วใหญ่ นักการเมืองอาชีพไม่เกรงบารมีทหารเฒ่าอีกต่อไป ถ้าไม่บังเอิญว่ามันมีไฟบังคับให้ต้องเกาะกันหนีตายหมู่ ดูตามรูปการภายใต้กติกาบัตรเลือกตั้ง2ใบในสภาพพรรคร่วมรัฐบาล ทั้งพลังประชารัฐ ภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ ต่างตกอยู่ในหลุมดำ ผลงานเชิงบริหารเข็นไม่ขึ้น หาจุดขายไม่ได้ ต่อให้ตุนกระสุนเต็มโกดัง กล้วยล้นตู้ แจกได้ไม่อั้น แทบไร้ความหมาย ภายใต้บัตร2ใบ นับปาร์ตี้ลิสต์แบบรัฐธรรมนูญ 40 มโนล่วงหน้าได้ ภาพทีมดูไบแลนด์สไลด์ เหมือนยุคพลังประชาชน และยุคเพื่อไทย โกยแต้มนำโด่งม้วนเดียวจบนี่คือโจทย์บังคับให้รัฐบาลรวมหัวกู้เกมในกฎหมายลูก อย่างน้อยก็มีจุดลากให้เข้าทางเรา สกัดเขามาแน่ นั่นคือการแก้ระบบนับคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ให้ใช้แบบจัดสรรปันส่วนผสมเหมือนเลือกตั้งใหญ่รอบล่าสุดแต่ก็อีกนั่นแหละตามสภาพผู้นำบิ๊กตู่ต้องกลับไปยึดค่ายพลังประชารัฐปะผุบ้านเก่าเป็นเรือนตายในสภาพไร้กระแสมีแต่กระสุนโอกาสลุ้นขึ้นแท่นอันดับหนึ่งกับเพื่อไทยตัดไปได้แตกกันเละเป็นเขมร 3-4 ฝ่ายฟันธงได้เลยเป็นพรรคต่ำร้อยชัวร์นี่แหละที่น่ากลัวภายใต้เครื่องหมายคำถามโจทย์สถานการณ์ที่ต้องคิดหนักสำหรับพลเอกประยุทธ์ถ้าพลังประชารัฐหลุดอันดับ2ตกไปอยู่3หรือร้ายสุดอันดับ4นายกในบัญชีพรรคพลังประชารัฐจะสง่างามหรือไม่ต่อให้มีแต้มต่อใน250 สวลากตั้งถ้าถึงจุดแพ้กระจายในสนามเลือกตั้งความขลังของบิ๊กตู่จะเหลือแค่ไหน ในจังหวะที่เสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูลก็ลุ้นตัวโก่งเปิดไดโวพลังดูดแรงสูงสั่งสมกำลังรอส้มหล่นเพื่อการนี้เลยภายใต้สภาวะการฟ้าปิดโอกาสดูไบชนะแลนสไลด์จับมือแท็กทีมเด็กฟอร์มห้าวอันตรายอย่างพรรคก้าวไกลยากจะพลิกขั้วอำนาจแต่ที่ไม่อาจมองข้ามตัวแทรกสำคัญทีมสร้างอนาคตไทยที่นายอุตมะสาวนายนว่าที่หัวหน้าพรรคประกาศชูดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์อดีตรองนายกมือเศรษฐกิจชั้นอ๋องเป็นตัวชูโรงบัญชีนายกพรรคยึดหลักไม่ยุ่งขั้วขัดแย้งมุ่งขายคนทำงานมืออาชีพวัดที่กึ๋นบริหารเทียบจุดขายเดิมพันฟื้นมหาวิกฤตเศรษฐกิจไทยนี่แหละคำตอบที่ใช่เทียบยี่ห้ออื่นตรงสเปคสุด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ